ได้กินเปรี้ยวแล้วก็ตามเองเลยว่าจะใส่ตอนไหนข้นกว่าเมื่อวานไหม
คน
ข้นกว่าเมื่อวานไหม
เท่ากัน เท่ากัน
นี่ขนาดเราลดน้ำลงแล้วนะเมื่อวานต้อง
เพิ่มแป้งไหมล่ะ
จะใส่อีกนิดนึงไหมล่ะ
นี่เวลา
แต่แม่เอ๋ว่ามันเหนืดกว่านะเมื่อวานนี้มันเหลวกว่านี้นะ
ไก่ เรา เราล้างไก่อ่ะแล้วแล้วเวลาไก่มัน
ผึ่งให้นั่นไงผึ่งให้แห้งแล้วไง แห้งแล้ว เมื่อวานนั้นมันมีน้ำไก่ออกด้วยอย่าเอาเทลงไปนะ พอนะเอาแป้งแค่นี้นะ
อืม อืม
เพราะว่าน้ำลดลงกว่าเมื่อวานเยอะเลยนะ
อืม
อันนี้แล้วไก่มันก็แห้งเราผึ่งไว้เยอะแล้วเมื่อวานน้ำไก่มันไม่แห้ง
อืม
โคตรหอมเลยว่ะแป้ง เราไม่ได้บั้งอันไหนที่มันหนา มันก็จะไม่เข้าเนื้อ
ไม่ต้องบังก็ได้มั้ง
มันบั้งอันหนึ่งไงปีกไก่อ่ะ
อืม
อืมข้นกว่า เมื่อวานนี้มันใสกว่า อืม
แต่มันต้องมีแรปปิดนะ เขาบอกว่าต้องมันต้องมีแรปปิด
ถ้าใช่ถ้าเราจะเข้าตู้เย็นเราก็คือปิดปิดกันกลิ่นอะ
อืม
คือมันไม่ได้มีผลเพียงว่าเอองั้นเราเอาฝาครอบไว้ก็ได้ แล้วเอาเข้า
ต้องอบไง
อบ แล้วแล้วเขาเข้าก็เออเดี๋ยวเอาฝามาฝาหม้อมาใส่แล้วก็เอาเข้า แค่นั้นสักแป๊บหนึ่ง
อืม
สักครึ่งชั่วโมงชั่วโมงเมื่อวานเราได้กี่นาทีเอง
ดีอ่ะ
เนี่ยคน
ประมาณสิบนาทีอยู่แหละ
อืม ตอนนี้เราเอาสักครึ่งชั่วโมงชั่วโมง
ไก่ทอดหาดใหญ่มาแล้วครับ
ไก่ทอดร้อนๆมาแล้วค่ะอย่างเงี้ย
หน้ามืด ต้องทำอะไรวะ
ป้าไม่กินอ่ะไอ ไอนั่นอ่ะ น้ำแดงอ่ะแดงโซดาช่วยหน้ามืดได้นะ
แล้วซอสไม่ได้ไม่ต้องใส่เลยซอส
ฮะ
ซอสซอสอะไรนะ
เครื่องปรุงมันครบในนี้แล้วจ้ะ
อ๋อโอเค ล้างเด้อไม่เอาแล้วนะ
ค่ะล้างไม่เอาแล้วจ้ะ โซดาเอาเดี๋ยวหนูกินโซดา
อ๋ออะไรก็ถ้วยตวงก็ต้องอยู่ตรงนี้
โซดาหนูกินแต่ถ้วยตรงไม่เอาจ้ะ